เอาละครับผมคือเชื่อเกมเฉลยหนึ่ง
ผมชื่ออ่างครับ
วันนี้อยู่รายการอีกอย่างก็ได้
อย่างก็ได้อันนี้จะเป็น
ครับ
อี พี ที่อะไหรก็จำไม่ได้แล้วแต่เป็น
ไม่
อีพี
ใช่
เท่าไหร่
ใช่
ก็ได้อยู่สี่สิบกว่าๆแหละแล้วไม่ก็สามสิบกว่าๆฮะ
สี่สิบ อ่าใช่ เพราะว่า
สามสิบกว่าๆแหละ
วันนี้ก็มาเออเมื่อกี้เราเล่าเรื่องคนหน้าแดงใช่ไหมวันนี้
เรื่องเรื่องที่สหรัฐเกือบจะทิ้งนิวเคลียร์ใส่เกาหลีเหนือ
ไม่พูดไปแล้ว
ก็เรื่องเมื่อกี้ไงที่ที่เราพูดไปเมื่อกี้อ่ะก็
เออเรื่องเมื่อกี้ เออใช่
อี พี ที่แล้วอ่ะที่เราพูดเรื่องนั้น
เออใช่มา อี พี นี้
อี พี นี้เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าจีนกับไต้หวันแต่ทำไมจีนแพ้ไต้หวันเพราะอะไรเดี๋ยวมีคำตอบในนี้แน่นอน
อืม
โอเคครับ ไปเริ่ม ปู
ก่อนที่ผมจะเล่าตอนที่คนนี้จะเล่าเกี่ยวกับว่าทำไมจีนถึงแพ้ก็ไต้หวันเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ ทั้งที่ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงแล้วจีนชนะไต้หวัน
เออ
เพราะตอนนั้นไต้หวันก็คือจีนแต่เป็นจีนคณะชาติ และจีนที่ชนะคือจีนคอมมิวนิสต์
เออ เออ
เหตุการณ์มันเกิดช่วงสงครามกลางเมืองมันมีสองระลอกเว้ยคือระลอกแรกคือเกิดเมื่อปีหนึ่งเก้าสาม
อืม
สองหนึ่งเก้าสามสองหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสามศูนย์
อ่า อ่า
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองกับสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามอยู่ที่ช่วงนั้นแหละ มันเป็นช่วงที่ทำไมถึงมีสองระลอกคือระลอกแรกคือสู้ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองแล้วญี่ปุ่นบุกโจมตีใส่ บุกโจมตีจีนอ่ะ
อืม
หนึ่งเก้าสามเจ็ดก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายจับจับมือกันมาต้องมาสู้กับชาติญี่ปุ่น
อืม อืม
แล้วพอหลังจากสิ้นสงครามโลกเสร็จก็มาสู้กันต่อ
อืม
โดยคณะจีนคณะชาติของจีนนะคือไต้หวันนั้นมีพื้นที่มากกว่าเว้ย
อืมใช่ไต้หวัน
ก็คือ พอจากนั้นมีผู้นำกองทัพก็คือเจียงไคเชก
ฮะยังใครเช็ค
เออฮะ ตอนนั้นตอนนั้นผู้นำคอมมิวนิสต์ก็คือเหมาเจ๋อตงประธานาธิบดีคนแรกของ จีนยุคใหม่ก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีน
อืม
พูดได้ไหม
ไม่
สาธารณรัฐประชาชนจีน
สาธารณรัฐ
คือไต้หวันมีชื่อจริงมีชื่อจริงว่าสาธารณรัฐทุยสาธารณรัฐทุย สาธารณรัฐจีน
อาจีน
ของภาคจีนแผ่นดินใหญ่ก็สาธารณรัฐประชาชนจีน
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคอมมิวนิสต์เขาจะตั้งชื่อแบบนั้นสาธารณรัฐประชาชนสาธารณรัฐประชาธิปไตยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเนี่ย
อืม
นี่นั่นเอง
อืมใช่ใช่ อ่ะ
มันเกิดขึ้นในเดือนสองปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนนั่นก็คือที่จีนคณะชาติในช่วง
เออ
ที่จีที่จีนประชาธิปไตยอยู่ในช่วงของเจียงไคเชกปราบปรามคอมมิวนิสต์ ของจีน แต่สงครามไปทางการมันรู้มันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่แต่ในไทม์ไลน์บอกว่ามัน เกิดขึ้นในหนึ่งเก้าสามศูนย์
หนึ่งเก้าสามศูนย์ใช่ไหม
อืม
อืม
สู้กันแนวแต่แนวแบบภูเขากลางประเทศ
อืม
มันกองกำลังยังน้อยเว้ย
อืม
ทอนปีหนึ่ง <coughs> มันมีข้อมูลไม่เยอะหรอกเพราะว่ากองกำลังคอมมิวนิสต์มันแตกแยกกันนะคือมีนะกองกำลังคอมมิวนิสต์ของ เซี่ยงไฮ้ โดนปราบปรามเมื่อปีหนึ่งเก้าสองห้าฮะ
อืมหนึ่งเก้าสองห้า
สองห้าสองเจ็ดได้จำไม่ได้ฮะ กองกำลังกองกำลังคอมมิวนิสต์ตรงแถวภาคใต้เนี่ย
อ่า
มันอยู่แถวโซนตะวันออกฮะ แล้วพอในช่วงปีหนึ่งเก้าสามห้าสามหกมั้งที่ จีเอ่อคอมมิวนิสต์ทุก ทุกกลุ่มรวมกับกลายเป็นคอมมิวนิสต์จีน อพยพเดินทางไกลหรือ Long March
อืม
เดินทางจากมณฑลเอ่อ กวางตุ้ง ไปทางทิศใต้ ลงไปทางที่ตะวันตกแล้วขึ้นไปอีกไปทางมณฑลเสฉวน อยู่ตอนกลางประเทศแต่ตอนนั้นเนินไกลมากตอนนั้นมีผู้คนเดินไปกว่า สามหมื่น คนแต่จับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน คน เพราะสูญเสียไปกว่า สี่สิบ สาม สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า คือเดินทางไกลแล้วจีนกว้างนะเว้ย
เออกว้างอยู่
อ่ะจบระลอกหนึ่งระลอกหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงแบบสู้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ พอแล้วพอหลังจากนี่พอมันช่วงเดือนมกราคมสองหนึ่งเก้าสามเจ็ด
อืม
หรือหนึ่งสองพันสี่ร้อยแปดสิบนั่นเอง ญี่ปุ่นเปิดฉากโจมตีจากทางตอนเหนือที่จะเอาปักปักกิ่งเลยที่
ปักกิ่ง
ที่ตอนแรกเนี่ยปักตอนที่ตอนแรกจีนมันเอาตรงโซนตอนเหนือของจีนก็คือแถวแมนจูเรียไง
เอาแมนจูเลีย
ก็แถวโซนข้างบนเกาหลีเหนือไงข้างบนเกาหลีอ่ะ
อ่า
เออมาดูแผนที่สมัยนั้นอะจีนแม่งจะโคตรโคตรโดนบุกง่ายมากโดนบุกบ่อย
อืม
ตอนนั้นเปิดสงครามในการเป็นสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง นะเปิดปุ๊บ มึงข้ามก่อนดิ ก็มีเหตุการณ์หลายอย่างคือกลายไปว่าจากทั้งสองคนทั้งผู้นำทั้งเจียงไคเชกกับ คอมมิวนิสต์เหมาเจ๋อตงก็ต้องมาต้องมาจับมือกันเพื่อสู้กับชาติสู้รบกับชาติญี่ปุ่นที่แม่งโคตรจะเหี้ยสุดๆเลยอะ
เออ เหรอ
ทำไมถึงเหี้ยสุดเพราะว่า คือคือญี่ปุ่นมันมันเป็นชนชาติเอเชียเว้ยแต่แค่นิสัยมันเอานิสัยจากคนยุโรปมาไงเหี้ย
เออ อืม
ก็คือฆ่าที่ไหนบุกยึดได้ฆ่า
อืม
แต่คนญี่คนยุโรปนี่คือจะฆ่าเว้ย แต่ญี่ปุ่นมันจะเหี้ยอย่างนึงคือ แม่งเอาผู้ชายมาเป็นเป็นแรงงาน
ใช่
แม่งเอาผู้ชายมาเป็นรบเว้ยเอาผู้ชายจีนนะ
เหรอ
ไป ไปเป็นช่วยกองกำลังถนน
เหรอ
ส่วนผู้หญิง ไม่เอาไปเป็นนางบำเลยอ่ะ
เหรอ
ทั้งทุกเพศทุกวัยอ่ะผู้หญิงจีนอย่างอย่างฆ่าอะไรนะ
มัน
อย่างฆ่าฆ่ารอบสังหารอย่างรอบสังหาร
อืมเอ้ย
ไอ้ยิงไอ้ยิงไอ้ที่ยิงฆ่ายิงกันตรงไอ้เมืองหนานกิงตอนนั้นหนานกิงคือเมืองหลวงของจีน จีนจะใครใช่ไงเมืองหลวงประชาธิปไตยอ่ะ
อืม อืม เหรอ
ที่ที่มันเป็นเหตุการณ์ลอบสังหารเนี่ย
เหรอ
เหตุการณ์ สังหารหมู่ต้องเรียกว่าสังหารหมู่ฮะ
อืม
สังหารหมู่ชาวจีนแล้วก็จับชาวจีนหลายคน
อืม
ถ้าใครดูถ้ามึงไปดูยุคสมัยนั้นโคตรโหดร้ายคือทหารญี่ปุ่นไม่โคตรเหี้ยมาก
อืม
เหี้ยมาก คือจับผู้หญิงไปเป็นไปแบบ เซ็กเนี่ยทหารญี่ปุ่นผู้ชายเนี่ย
อืม
อย่างนี้นะ
อืม
สู้กันไปสรุปคือสงครามโลกครั้งที่สองแม่งปะทุตอนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ไงหรือหนึ่งเก้าสามเก้าที่นาซีบุกโปแลนด์อังกฤษกับฝรั่งเศสก็เปิดสงครามเลย
อืม อืมใช่ใช่
สรุปคือสองสองฝ่ายต้องมาสู้สองฝ่ายต้องจับมือกันเพื่อมาสู้กับญี่ปุ่น
อืม
พอสงครามโลกครั้งที่สองจบปุ๊บจบปุ๊บ สรุปคือจากสงครามการเมืองเล็กๆกลายเป็นสงครามใหญ่แล้วไปกันระลอกที่สอง
อืม
แล้วระลอกที่สองเนี่ยกลายเป็นว่าจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยได้รับความนิยมมากกว่าประชาธิปไตย และแถมยังมีลูกพี่ใหญ่มาสนับสนุนคือโซเวียตสหภาพโซเวียต
โซเวียตสหภาพโซเวียต
แล้วตอนนั้นลูกพี่ลูกพี่แล้วแล้วคนที่สนับสนุนจีนคณะชาติก็สหรัฐอเมริกาแต่ไม่ค่อยได้สนับสนุนโดยตรงเหมือนสหภาพโซเวียตไง
อืม
ตอนสู้ไปตอนนั้นใช้เวลาสี่ปีหนึ่งเก้าสี่ห้าถึงหนึ่งเก้าสี่เก้า
อืม
คือคือค่อยๆต้อนต้อนค่อยๆจะไล่ค่อยๆจะ กินพื้นที่ของจีนจนหมด
อ่า
ของคอมมิวนิสต์อ่ะแล้ว พวกจีนคณะชาติจีนประชาธิปไตยก็ต้องย้ายไปลงในเกาะเกาะชื่อว่าเกาะใต้คือเรียกว่าเกาะไต้หวันแต่เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อว่าไต้หวันนะ
อืม
นั่นแหละอพยพไปเกาะไต้หวันแล้วก็จบสงครามที่นั่นเพราะว่าจีนสามารถยึดประเทศยึดแผ่นดินใหญ่ได้ยังไงก็กลายเป็นว่าเหมาจือตงก็ประกาศประกาศก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนวันที่หนึ่งตุลาคมสองพัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองหรือหนึ่งเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเอง
อืม
โอเคก็คือจุดสิ้นสุดของสงครามสงคราม การเมืองจีนอันนี้สิ้นสุดนะแต่มันก็ยังสู้กันอยู่สู้กันแบบทางอ้อม ถ้าถามว่ายาวไปถึงไหนคือยาวไปถึงหนึ่งเก้าหกหกหนึ่ง สู้แบบเบาลงนะหลังจากที่จีนประกาศเป็นประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
อืม อืมจีน
โอเคก็จบแค่นี้เรื่องเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองจีน
มา
มันมีสองระลอกเว้ยเนี่ย
อ่าอ่า
โอเค
แล้วไต้หวันอ่ะ
ไต้หวันก็จะก็ก็ต่อต้านก็ถูกย้ายก็โดนไล่ต้อนไปไปอยู่บนเกาะไงตอนแรกไต้หวันกินพื้นที่ทั้งจีนไง
อ่า
แล้วส่งแล้วไต้หวันมันเป็นมันแพ้ไงแพ้จีนคอมมิวนิสต์อ่ะ
อืม อืม
ก็จีนแดงนั่นแหละไม่ใช่จีนแดงแบบ
อืม
ตอนไหนแล้วมันเป็นจีนคอมมิวนิสต์
อืม
อืม
อืม พูดเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จละ
แต่นึกว่าพูดยาวเป็นชั่วโมง
โอ้ยไม่ถึงเนี่ยสงครามกลางเมืองจีนมันนิดถึงมันมันจะนานแต่ข้อมูลมันน้อยเนี่ยข้อมูลมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เหรอ เหรอตาตาตาผมบอกใช่ไหม
ใช่
ว่าทำทำไมทำไมจีนถึงแพ้ไต้หวัน
อืม
เพราะว่ามีสิ่งนี้ก็คือ ซี พี ยู เล็กนิดเดียวแพ้เลย
อ่า
เพราะว่า จีนอ่ะพยายามจะทำให้ เนี่ย ให้เล็กมากกว่าไอ้ไต้หวันแต่ไต้หวันอ่ะสู้ชนะเพราะว่าแพ้ แค่เนี้ยมีแค่นี้แหละเนาะ
อืม
อืมแพ้มากเลยใช่ อืมใช่แล้วแล้วเรามีอยู่วันหนึ่งอ่ะบ้านบ้านเพื่อนผมอ่ะเป็นร้านผีคนเขมรด้วย
อ๋อ
เออแล้วร้านผีเขมรใช่ไหม แล้วแล้วเพื่อนผมอ่ะเจอแบบว่า อยู่อยู่วันหนึ่งอ่ะเขาไปจับมีดไอ้ตัวนั้นอ่ะ ผีเขมรอ่ะ จับไปอ่ะ แล้วเราลงมาข้างล่างแป๊บนึงอ่ะ แล้วเรามีน้องสาวกับเกิดกับอ่าผู้ชายคนคนนี้ใช่ไหม
อืม อืม
เขาเขาเห็นอ่าไอ้คือในตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้วเขาเห็นอะไรไหม
อะไร
คือคอปุ๊บหัวตกลงมาปังเปาะ
ใครใครผีเหรอ
เลยอ่ะ เออใช่ผีเขมร
ผีผู้หญิง ผีใครเมย์ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
คือหมุนคอ
คอยังคือคือแล้วก็โดนลงมาเปาะเลยอ่ะ
โอ้คืออยู่บนหลักอยู่บนเพดานใช่ไหม
เออใช่แล้ว
ยืนกลับหัวเลยเหรอ
ไม่คือยืนกับหัวแล้วก็ แล้วก็เปาะเลยอ่ะ
หมุนหมุนหัวแล้วก็ทิ่ม
ไม่ไม่หัวขาดลงมาเปาะเลยอ่ะแล้วเขาเขาเขาวิ่งมาดูอ่ะเขาตกใจมาว่าเฮ้ยเจอหัวจริงด้วยหัวผีเขมรคนนั้นอ่ะเขาวิ่งกระเจิงหายไปเลยเว้ย
ปุ้ม เขามาคนเดียวหรือมากับเพื่อน
ไม่มาจับน้องสาวสองคน ใช่แล้วเขาเขาบอกว่าเฮ้ยมันเจอแล้วก็เขาว่าวิ่งหนีเลยหายไปเลยเว้ย
อ๋อ อืมอืม
เขาบอกว่าตอนที่หล่นอ่ะเขาเขามีตาสีขาวตาสีขาวแต่แต่ไม่มีตาดำเว้ย โคตรน่ากลัว
เฮ้ยเหี้ยตา
จริง
ตาขาวล้วนเนี่ยมึงคิดว่าผีแบบไหนน่ากลัวตาขาวล้วนกับตากับผีที่แบบตาโบตาดำๆเลย
เออ
ผมคิดว่าผีตาดำเลยน่าโหมันน่ากลัวพอกันอะถ้ามามึงมาแบบตาสีขาวแบบโล่งเลย
เออใช่ ขาวโล่งเลยบอกให้
คือมึงเข้าใจอาการเจอผีไหมตอนตอนที่เราแบบไม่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 เคยเจอเราก็ท้าแต่ว่าเอออยากเจอเราเราเจอเจอจริงเนี่ยมันมันมันพูดอะไรไม่ออกแล้วมันขาแข็งจริงไงอ่ะ
เออ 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 เออเออใช่ใช่
คือมันมันช็อกอะไอ้เหี้ยช็อกจนขาแข็งอ่ะ
เออ เออใช่ เออสมมติว่าเป็นฮีโร่บายอะนะไอผีตัวนั้นอ่ะ
เออ เออเออเนี่ย
เขาคือตาสีขาวอะเหมือนฮีโร่บายอะหัวฮีโร่บายตกมาเปาะเลยอะ ใช่แล้วเขาวิ่งหนีกระเจิงเว้ยแล้วแล้วมันมีอยู่ปีหนึ่งเขาไม่ได้ไหว้เว้ย
อืม
เขาเขาเขาเห็นอ่า วันวันสี่คนอ่ะเขาเสียเสียชีวิตไปสี่คนอ่ะ
เฮ้ย
อืมคือคนแรกคือหงายท้องตายแล้วคนที่สองคือหงายท้องตายอีกทีหนึ่ง คนที่สาม
ไหลท้อง
คนที่สามคือกินดาเป็ดโปอะตาย
อ๋อ
เออแล้วคนที่สี่น่าจะ อยู่บนเตียงแล้วก็หงายท้องตายคนหนึ่ง
อืม
สามคนอ่า
อืม
อืมใช่ คือแบบวิเอ๋โคตรน่ากลัวแล้วแล้วหลังๆมามาไหว้ฮะเพราะว่าเขาไม่อยากเสียชีวิต คนในครอบครัวไปสี่คนละใช่เลยมาไหว้เออ ไหว้เสร็จโอ้ยนี่หลังจากเนี้ยก็ดีทุกอย่างเลยนะ
อืม
จริง
ที่มาน้องสาวคือน้องสาวในครอบครัวใช่ไหม
เออน้องสาวในครอบครัว
เชี่ยไม่กล้าท้าจริงว่ะเฮีย
จริง โอ้ยผีละเขมรมากกว่า
ที่
จริง <coughs> ใช่ใช่ ใช่มันโคตรน่ากลัวนะใช่แล้วก็
อืม
อืมเรื่องนี้น่ากลัวจริงๆอือหือโอเคครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์
เอาใครกดแชร์และกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งครับ
ด้วยนะครับผมวีดังครับ
ครับผม เกเซเกเซหนึ่ง
เเท่มากครับ
สกินให้ไหม ไว้จบคลิปไป
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.